สวัสดีค่ะ วันนี้ทำความสะอาดห้องพระนะคะ ค่ะ ทอดทิ้งท่านไปนานมาก ขี้ฝุ่นเกาะ เขอะค่ะ ทีนี้ก็กำลังลุยนะคะ ค่ะกำลังลุยทำความสะอาดห้องพระ แล้วก็พอทำความสะอาด ก็ต้องเช็ดหมดเลยองค์พระทุกองค์นะคะ ก็ต้องเช็ดทุกองค์เลย ให้สะอาดแล้วก็โต๊ะหมู่บูชาก็ต้องเช็ดขี้ฝุ่นออก แล้วก็เช็ดข้างล่าง ให้สะอาดเลี่ยมเละเลไลเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะติดราวม่าน แล้วก็ติดม่านใหม่ให้ท่านนะคะ ห้องพระค่ะ เดี๋ยวจะติดติดม่านใหม่สั่งมาเรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่มีคนติดให้ค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ เวลาเสร็จแล้ว ห้องพระจะเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังลุยเละๆหน่อยนะคะขี้ฝุ่นดูเอาเหอะ น่าสงสารนะเนี่ย ดูหมอนดิคะขี้ฝุ่นเกาะค่ะ ฝุ่นแบบช่วงก่อสร้างด้วย แล้วทีนี้หน้าต่างเราไม่ได้ปิด ฝุ่นคุ้งขึ้นมานะคะ ต้องทำความสะอาดยกใหญ่เลย เดี๋ยวขออนุญาตทำต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อคลิปให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าทำเสร็จแล้วปูพรมใหม่ ติดม่านใหม่แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ เอ้ยยังไม่สวัสดีสิ เดี๋ยวจะมีต่อ <laughs> ต้องยกออกมานะคะ ยกลงมาจากหิ้งทีละ ชิ้นทีละกลุ่มทีละชิ้นนะคะ แล้วก็เช็ดขี้ฝุ่นค่ะ เช็ด โอ้โห แบบรู้สึกเศร้ามากเลยความรู้สึกที่มองเห็นนะคะ เพราะว่า ด้วยความจำเป็นที่ทิ้งบ้านหลังนี้ไปค่ะ ลูกช้างก็ขอขมาลาโทษนะคะ ที่ปล่อยปละละเลยด้วยความจำเป็นจริงๆ คือไปอยู่ที่ชื่นรักรีสอร์ทแล้วก็ปล่อยบ้านหลังนี้เอาไว้ อ่าก็มีคนอยู่นะคะ แต่คนที่อยู่เขาไม่ใช่คนที่ สายทางแบบนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเหลียวแลอะไรในในไอ้รอบๆทั่วไป อาจจะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานไม่มีเวลาว่างค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ แต่ถ้าเป็นกลิ่นนะวันหยุดวันอะไรเนี่ย จะต้องขึ้นมาดูแลห้องพระละ ถ้ามีฝุ่นมีอะไรก็ค่อยๆเช็ดไป มันทำได้หมดแหละเนาะ ถ้าคนเราคิดจะทำ แต่ถ้าใจไม่ทำ ใจไม่ถนัดเขาก็ไม่ทำนะคะ ก็คงจะปล่อย ไว้อย่างนี้กริณกลับมาเที่ยวนี้มามาอยู่นานนะคะ มาอยู่นานมาทำรีโนเวทบ้านก็เลย เวลาที่รอ เราดูงานช่างไปอะไรไปเราเวลาเราจังหวะเรานี่เราก็ทำเองทุกอย่างภายในบ้านนะคะ อ่าภายในนี่เราไม่ได้ให้ช่างเข้ามาทำนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ยังมีโควิดอยู่เนาะยังมีโควิดอยู่ก็ต้อง นิดนึงนะคะ ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ากรีนเองก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนสักเข็ม แต่ก็รอดปลอดภัยมา ตลอดนะด้วยความระมัดระวังเต็มที่ของตัวเองนี่แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะไปต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ค่อยๆลื้อลงมาต้องรอน้องเขานิดนึงเขาทำกับข้าวอยู่ จะได้ขึ้นมาช่วย เลื่อนเลื่อนจัดองค์พระองค์ใหญ่เข้าไปตรงนู้นด้วยกันนะคะแล้วพอทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ จะ นำของบูชามาถวายใหม่ค่ะอย่างเช่น ฉัตรเงินฉัตรทองนะคะก็เก่ามากแล้วนะคะยกไปตั้งไว้ตรงนู้นแล้ว ค่ะ เก่ามากพระภูมิสวยงามเราเปลี่ยนศาลพระภูมิเนาะเปลี่ยนศาลพระภูมิ อ่า หลังใหม่ให้ท่านแล้วก็ศาลตายายใหม่เอี่ยม แล้วก็ทำฐานทำอะไรทุกอย่างของไหว้ข้างในไม่ว่านางรำคนรับใช้ฉัตรเงินฉัตรทองพอเงินพอทองช้างม้าต่างๆใหม่หมดเพราะฉะนั้นห้องพระเราก็ต้องทำให้สวยงามเช่นกันนะคะพระก็สำคัญนะคะพระในบ้านของเรานะคะเราก็ต้องดูแลให้ดีเพราะถ้าเราดูแลดี ทุกอย่างก็จะดีร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่ปล่อยท่านค่ะ นี่กริณท์รู้สึกผิดมากๆเลยนะคะที่ มัวแต่ไปทำอะไรอยู่นู่นแหละ ที่รีสอร์ทเนาะมันด้วยความจำเป็นไม่มีคนดูแลให้ วันนี้กลับมาได้ดูแลแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำต่อนะคะ ว้า เกือบเรียบร้อยเกือบเสร็จแล้วค่ะทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะโอ้ นำท่านทุก เหรียญทุกอันเลยค่ะมาเช็ดขี้ฝุ่นทุกอันเลยนะคะทั้งห้องด้วย ในห้องพระนี่ก็เช็ดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะเช็ดฝุ่น แล้วก็ บนโต๊ะหมู่บูชาก็เช็ดนะคะ โอ้ย ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ ทำบุญขนาดไหนถึงมีพระมากมายขนาดนี้คะเนี่ย อ่าต้องทำบุญมากมายขนาดไหนถึงมีพระมากมายขนาดนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเช็ดทุกองค์นะคะองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่เช็ดหมดเลยนะคะวันนี้ ค่ะ ทำตั้งแต่เช้าเลยค่ะ นี่นะคะ นั่นนะคะทำบุญมากมายขนาดไหนถึงมีพระมากมายขนาดนี้นะคะเยอะมากนะคะอันนี้ยังไม่หมดนะคะเนี่ย ยังไม่หมดค่ะ บนห้องตรงหัวเตียงก็มีในลิ้นชักเต็มไปหมดนะคะพระเพราะว่า พี่กริณท์ชอบไปทำบุญค่ะไปทำบุญเสร็จแล้วก็จะได้พระมานะคะ บูชามาบ้างท่านให้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็หอบแล้วนะคะหอบเลยเหนื่อยมากแล้วค่ะก็มันร้อนนะคะร้อน ร้อนแล้วก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะเพราะว่า ฝุ่นเยอะมาก ค่ะ พระแม่กวนอิมนะคะ พระพิฆเนศค่ะ สมเด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ ค่ะ สมเด็จพ่อ ค่ะ แล้วก็สมเด็จพ่อรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็คุณย่าโมก็มีนะคะ ค่ะ เนี่ย อึ๊บ หอบค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ เสียงจะหอบจริงๆเพื่อปิดแมสอยู่ค่ะ คือก็ฝุ่นก็เกลี้ยงหมดแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ถอดแมสออกเพราะว่า คือมันมีความรู้สึกแบบมันติดแมสอะค่ะ ติดแมสเลย น้องเขาก็มาช่วยค่ะ ขึ้นมาช่วย ทีนี้น้องเขาก็ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ ก็เลยต้องใส่แมสอย่างเข้มข้นค่ะ สองชั้นด้วยนะบางที เมื่อวานไปซื้อของด้วยกันก็ใส่สองชั้นในรถเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือติดรางม่านนะคะ ติดรางม่านให้สวยงามแล้วก็เปลี่ยนม่านนะคะ ไม่ใช่อันนี้นะ จะเปลี่ยนม่านค่ะ สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ม่านห้องพระ แล้วก็รางม่านก็ส่งมาเรียบสั่งมาเรียบร้อยแล้ว ค่ะ โอ้ยมีพรมดอกบัวถวายท่านด้วยนะคะ อึ๊บ เนี่ย มีพรมดอกบัวด้วย ค่ะ ก็ ด้านหน้านี้ก็มี พระนางสุพรรณกัลยานะคะ ดอกไม้ก็ไปล้างมาเรียบร้อยนะคะ วันนี้อาบน้ำให้ดอกไม้ค่ะ ขี้ฝุ่นเกาะ ค่ะ โชคดีมีสุขทุกท่านนะคะ เดี๋ยวติดม่านเสร็จเรียบร้อยแล้วกริณก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าสมบูรณ์แบบแล้วเป็นยังไงนะคะ ห้องพระบ้านหมอกริณ Unlock Story ค่ะ ทำบุญมากมายนะคะ ถึงจะมีพระสะสมขนาดนี้ค่ะ <laughs> นะคะ อุ๊ย ซูมผิด อุ๊ย <laughs> เห็นไหมคนไม่ใช่มืออาชีพก็อย่างนี้ค่ะ ทำด้วยใจค่ะ ทำด้วยใจอยากบอกข่าว ส่งข่าวเพื่อนๆว่าวันนี้พี่หมอกริณทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวดูตอนติดม่านนะคะ สวยๆค่ะ